สวัสดีครับ มาลองเสียงนะครับ Integrate Amp ของLuxman นะครับผมเป็นรุ่น 505X นะครับนี่นะฮะเป็น Solid State นะครับผมนี่นะครับ ลำโพงที่ใช้ลองตอนนี้เป็น Mission 751 ครับคู่นี้นะฮะ นี่นะครับขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านหยุดทุกวันศุกร์นะครับผม
Since you left me, darling,
นี่ครับเสียงดี มากนะ
the city doesn't feel right.
เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะครับผม
On the
อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์on off นะฮะ เปิดปิดนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลดเสียงครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ
This old town's no
อันนี้ก็จะเป็น balance ซ้ายขวานะครับ ตัวข้างในนะฮะ นี่นะฮะ balance ซ้ายขวานะครับ
Without your love.
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ mute เสียงนะ normal กับ ตัวเนี้ยนะฮะ คล้ายๆ mute นะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์เราไม่ได้ใช้นะมอนิเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นโหมดสเตอร์นะครับ mono mono R mono L เนี่ยครับ reverse ใช้งานได้ และนี่ก็จะเป็น input ครับ ตอนนี้ต่อช่อง AUX 1 นะครับ ใช้ได้ทุกงานทุกช่องนะฮะ ผม phono 1 phono 2 ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น treble ครับ treble ต้องตรงนี้จะไม่เห็นผลนะ ต้องมาปรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ 1.5K เสียงแหลมนะฮะ ขึ้นอยู่กับเราปรับเลย อันนี้ 3 3K อันนี้ 6K ถ้าไม่ใช้ก็ deflat นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เบสครับ นี่นะฮะ เบสเนี่ยฮะ300เนี่ย300นะครับผม 450ถ้าไม่ใช้ก็ deflat ครับ นี่ครับ ตอนนี้ต่อช่อง main นะครับรีโมทก็ใช้ได้นะครับ ช่องรีโมทนะฮะ ตอนนี้ต่อช่อง main นะครับผม นี่ครับ สวยมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
When the night was just for dancing till the sun rose
นี่นะครับ ใช้งานได้ทุกช่องนะครับผมการันตีนะ โอเคนะครับ
And the fear
โอเคนะฮะ เสียงดีมากๆครับ สวยมากครับ
place where the